หนังส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน ลากยาว 3 ชั่วโมงใน Drive My Car ผมจำได้เลยว่าดูไปสองรอบนะฮะคือชอบมาก ๆ เลย คือถ้าพูดถึง filmography ของเขาเนี่ยคือที่ผ่านมานะฮะหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักเขาจากหนังเรื่อง Happy Hour เนาะที่ทำให้เขาได้รางวัลGolden Leopard นะฮะหรือว่าเสือดาวทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์ลอคาโนที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะคือสร้างเสียงฮือฮามากๆนะฮะแล้วเรื่องถัดไปเขาก็ทำมามีอาสุกะอะไรมีแล้วล่าสุดครับปี 2021 เขาฟิตมากนะฮะทำไป 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยเขาทำเรื่อง Wheels of Fortune and Fantasy เนาะซึ่งได้รับเสียงวิจารณ์ถล่มทลายล้นหลามมากๆ แต่ก็ไม่เท่า Drive My Car นะครับที่เรียกว่าขับพาเขาเนี่ยไปถึงเวทีระดับโลกก็คือเวทีออสการ์แล้วก็คว้ารางวัลภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมไปครองนะครับเรียกว่ามีบาร์ที่สูงมากๆนะครับซึ่งในปีนี้ใน Evil Does Not Exist เนี่ยที่นี่ไม่มีปีศาจเขาก็พร้อมกลับมากับความสุขุมลุ่มลึกซับซ้อนเหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องนี้ครับเขาไม่ได้พูดเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติซึ่งใครจะไปคิดว่าผู้กำกับที่ชอบขยี้ความสัมพันธ์มนุษย์เนี่ยจะมาเข้าทางสายธรรมชาติได้ใช่ไหมครับคือเรื่องมันมีอยู่ว่าตัวผู้กำกับริวสุเกะเนี่ยเขามี composer ชื่อคุณเอโกะอิชิบาชิใช่ไหมครับ นางจู่ๆครับวันหนึ่งเขาก็เข้ามาหาคุณริวสุเกะว่า เธอเธอ ฉันอยากได้ให้เธอมาทำเป็นตัว visual ประกอบการแสดงไลฟ์สดของฉันหน่อย คือเขาจะมีแบบแสดงสดแล้วในไม่ช้าอะไรเงี้ยฮะก็เลยบอกว่าริวสุเกะทำให้หน่อยริวสุเกะก็รับมารับโจทย์มา ตอนแรกครับเขาก็แบบอยากจะทำเป็นหนังสั้นประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแค่ภาพธรรมชาติ ชาวบ้านแบบไม่มีบทพูดอะไรก็คือเน้น aesthetic ล้วนๆ แต่ด้วยความที่เขาเป็นสัญชาตญาณแบบนักทำหนังสารคดีอะไรเงี้ยเนาะก็แบบเริ่มยื่นไมค์เริ่มสัมภาษณ์ตัวชาวบ้านนะครับ ก็เก็บ material มาเรื่อยๆนะฮะเรื่องธรรมชาติบ้างว่าเขาอยู่กับธรรมชาติเป็นยังไง ล่าสุดมีเรื่อง camping มาด้วย เก็บ material มาได้เยอะนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเป็นหนังยาวครับ ก็เลยตัดสินใจทำเป็นหนังยาวเลยนะฮะก็คือ Evil Does Not Exist นี้ แต่เดี๋ยวหาว่าทิ้งงานยังมีเรื่อง Gift ด้วยที่เป็น visual ของตัวเอโกะนะฮะคือแปลว่ายิงปืนนัดเดียวได้หนังสองเรื่องเลยนะฮะก็คือมี Evil Does Not Exist แล้วก็มี Gift นี้นะฮะซึ่งในวันนี้ครับผมนั่งพูดคนเดียวก็เหงานะฮะก็เลยชวน แขกรับเชิญคนพิเศษของเราที่เรียกว่าเป็นทั้ง Content Creator เป็นทั้งนักคิด เป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้ง Activist สายธรรมชาติ และแน่นอนครับ เขาเป็นถึงผู้ก่อตั้ง Channel เถื่อน Travel เขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นอกจากคุณวรรณสิงห์ ประเสริฐกุลครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีครับพี่สิงห์
สวัสดีครับผม
แม่ สดสดร้อนร้อนๆเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ ถ้าใครได้ตามพี่สิงห์ก็จะรู้ว่าวันนี้พี่สิงห์เพิ่งเข้าสภามา
ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่ ดูว่าจะเข้ากับธีมวันนี้มาก
วันนี้ครับวันทำงานอยู่ในคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องน้ำท่วมที่ระยอง ถ้าให้เล่ารายละเอียดก็คร่าวๆเช่นแต่ก่อนมีคลองระบายน้ำปรากฏไปขายโฉนดที่ดินกันจนคลองจากเดิมกว้าง 60 เมตรเหลือเมตรเดียว
โอ้
ก็เลยท่วม
ท่วมเลย
ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันมาเรียกร้องให้
คล้ายๆกันเลยนะฮะพล็อตคล้ายๆกัน
ก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆครับในชีวิตการทำงานเนี่ย
โอ้คือช่วงนี้ถ้าใครไม่เห็นพี่สิงห์ทำ channel ก็รู้เลยว่าอยู่สภาแน่นอน
อ๋อคือมันทำสองอย่างไม่ไหวครับแต่ก่อนทำสื่อเยอะตอนนี้เรื่องสื่อน้อยลงเพราะว่าเอาเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยเยอะกว่านะครับแต่ว่าแรงจูงใจก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตลอด
ครับ
เป็นฤาษีที่อยู่ในโลกของตัวเองมาสักพักนะฮะครับผมเรามีไมค์อันเดียวใช่ไหม
ผมพูดอย่างนี้ก็ได้คือเรียกง่ายๆว่า ขอพักคอนเทนต์พักงานที่เป็นเกี่ยวกับสื่อนิดนึงแล้วก็มาเข้าทำงานที่ Make Impact นะจริงๆก็อิน relate เรื่องนี้เหมือนกันนะแล้วก็เราอาจจะคุ้นเคยพี่สิงห์กันในฐานะเป็นแบบว่าทำ content creator ด้านสิ่งแวดล้อมเดิน travel ต่างๆแต่หลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องด้านการดูหนังของพี่เลยอยากจะรู้จังเลยว่าพี่ปกติเป็นคนชอบดูหนังแนวไหนนะครับ
คุณสำหรับใหม่นะครับมีกันอยู่อันเดียว ถ้าช่วงแต่ก่อนเนี่ย ก็ดูหมดเลยนะตั้งแต่มาเวลทุกเรื่องยันหนังดราม่าก็ดูหนังญี่ปุ่นก็ดูเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงตั้งแต่โควิดมาจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าโรงหนังน้อยลงเยอะอาจจะเป็นเหมือนทุกคนก็ได้ที่แต่ก่อนพฤติกรรมมันแบบสัปดาห์นึงก็ไปโรงหนังครั้งหนึ่ง2 สัปดาห์ไปครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย พอช่วงโควิดเราก็เจอสิ่งใหม่ๆในชีวิตพอกลับมาหลังโควิดเราก็ดูน้อยลงเยอะเหมือนกัน ทีนี้เป็นคนไม่ได้ดูหนังซีเรียสขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะทำงานซีเรียสนะครับอะไรที่มันบันเทิงเริงใจอะไรเราก็ดูไปเรื่อยถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยหนังก็ดูประมาณหนึ่งแต่ว่าแอนิเมะเนี่ยติดตามมากล่าสุดก็จูจุสึไคเซ็นนะครับหลังจากที่ทุกคนดูมาหลายปีแล้วผมเพิ่งเปิดดู ก็เลยชิบหายเลยครับไม่ได้นอนเลยครับทีนี้นะฮะดูรวดเดียว <laughs> ยาวไปนะครับไปญี่ปุ่นก็ไปซื้อของเล่นมาเต็มเลย
ถ้าไปอากิฮาบาระคือรู้เรื่อง
เออใช่ฮะมันเพิ่งรู้ว่ามันฮิตขนาดนี้นะครับเราดูเราก็เข้าใจว่าทำไม แต่ถ้าเป็นหนังญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ มีเรื่องที่ประทับใจมากอยู่คือ Always นะครับหลายคนก็อาจจะเคยดูเป็นหนังที่ ลึกซึ้งกินใจมากแล้วก็เล่าความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างน่ารักมากๆแล้วอย่างเรื่องนี้เนี่ยพูดตามตรงเราไม่เคยดู Drive My Car มาก่อนแต่เคยได้ยินชื่อเสียงนะ แต่ที่มางานวันนี้ในแง่หนึ่งก็คือเขาบอกว่าเป็นหนังเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แล้วผมเองเนี่ยก็อยู่กับโจทย์นี้มานานว่าเล่าเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงให้คนสนใจวะ คือสิ่งที่ยากมาก นะครับเป็นเรื่องที่อย่างคอนเทนต์ผมอย่างเงี้ยทำเรื่องเดินทางทำเรื่องตะลุยสงครามอะไรคนดูบางทีก็ล้านวิว2 ล้านวิว พอทำเรื่องสิ่งแวดล้อมปุ๊บประมาณ 50,000 ก็บุญแล้วนะฮะแล้วเราก็เอ็กซ์อย่างนั้นแล้วว่าเราก็ทำไปโดยรู้โจทย์ของมัน แต่ก็ยังพยายามตีมาตลอดว่าพูดยังไงให้คนสนใจ เพราะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งและสองคือเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเราเลย เรามักจะพูดคำว่ารักโลกซึ่งคำว่ารักโลกเนี่ยมันมีมิติว่าเราอยู่ตรงนี้โลกอยู่ตรงนี้นะเรามีเวลาเหลือจากการทำงานหาเงินก็ไปรักโลกกันหน่อย แต่จากทำงานมาตรงนี้เยอะๆเนี่ยมันเห็นว่าแบบ มันไม่ได้แยกจากกันนะโลกกับเราเนี่ยแล้วมันประสานกันแต่ว่าพอมันในเรื่องศาสตร์ของการเล่าเรื่องเนี่ยมันยาก เพราะว่าเหมือนเราโดนโปรแกรมมาหน่อยว่าเรื่องนี้มันต้องน่าเบื่อหนึ่งแล้วก็ เล่ายังไงให้ไม่เหมือนเลคเชอร์เราไม่อยากสั่งสอนคนดูเราแค่อยากส่งความรู้สึกในการอินและเข้าใจ ซึ่งสำหรับเรามันเป็นเรื่องสนุกมากให้กับเขาด้วยแต่ว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ยากมาเสนอก็เลยอยากเห็นเหมือนกันว่าพอผ่านมือผู้กำกับของญี่ปุ่นในระดับนี้เขาจะเล่าออกมาแบบไหนนะครับ
คือต้องบอกว่าการที่ทำประเด็นที่มันแบบ บางทีพูดยากมันบันเทิงยากเนาะคือมันเล่ายากเหมือนกันเหมือนแบบผมที่เคยทำช่องยูทูบมาเนี่ยก็จะแบบหนังบางเรื่องมันพูดจะเล่าเรื่องมันยากจริงๆนะมันแบบบางทีมันเล่าเรื่อง sensitive แล้วเราจะเล่ายังไงให้มัน เข้าถึงทุกคนได้เหมือนหนังเรื่องนี้เหมือนกันเขาก็พูดถึงเรื่องมนุษย์กับธรรมชาติเนาะซึ่งตัวธีมหลักเนี่ยเขาก็จะพูดว่าใครกันแน่ที่เป็นปีศาจ พี่คิดว่าในความคิดของพี่เนี่ยมนุษย์หรือธรรมชาติกันแน่ที่แบบ คอยเป็นปีศาจ
คือถ้าเราตีความคำว่าปีศาจคือต้องเป็นแง่ลบเสมอนะ ผมว่ามันอาจจะมองโจทย์ผิดไปนิดนึงตรงที่ เราเห็นว่ามัน มองภาพรวมว่ามันเป็นเรื่องของระบบและความสมดุลมากกว่า และสิ่งที่เรากำลังอยู่ตรงนี้คืออยู่ในจุดที่ไม่สมดุล แต่มันไม่ได้แปลว่าพวกเราเป็นปีศาจ ไม่ได้แปลว่าธรรมชาติเป็นปีศาจ มันมีความรุนแรงและความสวยงามอยู่ด้วยกันทั้งในสองอย่างคือทั้งมนุษย์ก็มีความรุนแรงและความสวยงาม นะฮะเรามีตั้งแต่คนที่หยิบอาวุธมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันจนคนที่ผลิตดนตรีที่ ลึกซึ้งที่สุดบนโลกได้เป็นสัตว์สปีชีส์เดียวกัน ธรรมชาติก็เช่นกันเดินไปภูเขาไปอะไรเนี่ยโอ้โหสวยเหลือเกินเห็นธารน้ำแข็งสวยเหลือเกินแต่ปีนึงมีคนโดนไฟป่าคอกตายโดนพายุเฮอริเคนโดน ภัยธรรมชาติจำนวนมหาศาลตายนั่นแปลว่าธรรมชาติเป็นปีศาจหรือเปล่านั่นแปลว่าคนเป็นปีศาจหรือเปล่าเปล่า คือการเกิดขึ้นและดับไปมันเป็นส่วนหนึ่งของวงจรอยู่แล้ว เพียงแค่ เราได้ค้นพบการแฮกระบบในฐานะสปีชีส์หนึ่งเพื่อให้เราเกิดและเติบโตและบริโภคมากเกินกว่าที่ดาวเคราะห์ตรงนี้จะรับไหว เพราะเราไปเจอแฮกโค้ดลับนั้นนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าเทคโนโลยีเรียกว่าวิวัฒนาการเรียกว่าอะไรก็ได้ ทีนี้เนี่ย คำตอบของการเดินไปข้างหน้าในเรื่องของ climate change ก็ดีเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดี สุดท้ายมันก็อยู่ที่การสร้างสมดุลเพราะว่าไอ้การมานั่งบอกว่าทุกคนเลิกขับรถนะทุกคนเลิกบริโภคนะมันไม่มีสังคมไหนยอมหยุดอยู่แล้ว แต่โจทย์คือทำยังไงให้การเติบโตด้านวัตถุมันเกิดไปอย่างสมดุลและเกิดวิธีการใหม่ๆในการ สร้างพลังงานก็ดีในการผลิตสิ่งต่างๆก็ดีโดยที่ ลดการปล่อยคาร์บอนลงเป็นต้น หรือว่าเอาทรัพยากรที่ใช้เสร็จแล้วเหลือวนกลับเข้ามาอยู่ในระบบใหม่ที่เขาเรียก circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียนโจทย์พวกนี้ทำยังไงให้คุณภาพชีวิตยังไปต่อได้โดยที่คาร์บอนไม่จำเป็นต้องขึ้นสูงเท่า แต่นั่นคือโจทย์ในฝันนะ แต่ปัจจุบันเนี้ย ถ้าใครไม่ได้ติดตามข่าวก็เล่าให้ฟังคร่าวๆเลยว่า UN เขาพยายามกำหนดว่าองศาของโลกเนี่ยอย่าให้มันสูงเกิน 1.5 องศาในปี 2100 คือเขาบอก 2 องศาแต่ให้ดีที่สุดคือ 1.5 องศา อย่าให้เกินนี้ภายในปี 2100 รู้ไหมครับปีปัจจุบันนี้สูงเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
1.2 องศา
เรียกว่านำหน้าไปหาเกือบ50 ปี
ใช่เพราะงั้นโอกาสที่มันจะคลี่คลายได้โดยที่ไม่มีการหักดิบ หน้าต่างมันน้อยลงเรื่อยๆจากตอนแรกถ้าเราเริ่มเมื่อ30 ปีก่อนเราอาจจะไม่ต้องหักดิบเราค่อยๆเปลี่ยน curve อย่างนี้ได้ นะครับแต่ตอนนี้ curve นั้น มันแคบลงเรื่อยๆก็เลยเป็นปัญหาในปัจจุบันนี้แต่มันก็มีมุมมองทั้งแบบปฏิเสธความเป็นมนุษย์เลยทุกคนต้องเลิกใช้ชีวิตแบบนี้ แต่มันก็เป็นมุมมองที่ไม่สามารถขายคน 8,000 ล้านคนนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันให้เราแบบว่ายกธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามอยู่เหนือคุณภาพชีวิตมนุษย์ทั้งหมด ประเทศยุโรปอาจจะโอเคเพราะเขาเจริญทางวัตถุแล้ว แต่ประเทศอย่างประเทศเราอินเดียอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ามันแฟร์ตรงไหน อีกมันเป็นโจทย์ที่ยาก
จริงผมก็มองคล้ายๆพี่สิงห์นะผมรู้สึกว่า มนุษย์กับธรรมชาติจริงพูดยากมากมันอยู่ที่มุมมองถ้าธรรมชาติพูดได้เช่นต้นไม้อยู่ตรงเนี้ยก็พูดได้ว่ามนุษย์อาจจะเป็นปีศาจก็ได้แต่มนุษย์เราตอนนี้มันมองได้หลายมุมจริงฮะแล้ว ถ้าพูดถึงในเรื่องเกณฑ์การที่ตอนนี้โลกมันหมุนไปเนี่ยมันน่ากลัวมากๆเนาะแบบว่าทั้งโลกโซเชียลทั้งการละเลย สิ่งแวดล้อมของรัฐบาลโลกทั้งหมดนะฮะคือตอนแรกๆจำได้ไหมช่วงปี 2000 ก็จะขับ ส่งเสริมมากเรื่องภาวะโลกร้อนต่างๆอเมริกาคือเรื่องglobal warming เนี่ยคือมามากแต่ช่วงหลังๆกลายเป็นว่าไม่ใช่แล้วเริ่มเป็นก็เปลี่ยนไปตามโลกนะมีประเด็นสงครามมีอะไรเข้ามาแต่ผมรู้สึกว่า มันก็พูดยากเหมือนกันที่แบบว่ามนุษย์หรือว่าธรรมชาติแต่ถ้ามองในเราเราก็ผมมองว่ามนุษย์นี่แหละคือปีศาจ
แต่โอเคนั่นคือมุมมองของคุณแต่ถ้าดูโจทย์ของหนังชื่อเนี่ย Evil does not exist มันอาจจะเป็นเหมือนที่ผมพูดก็ได้นะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเป็น evil หรอกมันคือความไร้ความสมดุลแค่นั้นเอง แล้วแต่เราต้องดูก่อนถึงจะตีโจทย์ออกหรืออาจจะได้แบบว่า อันนี้ผมเจอบ่อยในโจทย์การทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมคือเราอยู่อย่างเงี้ยในห้องแบบนี้เรามันสบายกว่าที่เราจะ สมมติว่าจริงๆเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกที่เรามองไม่เห็น แต่ความจริงคือมันกำลังเกิดสิ่งนั้นอยู่แต่ evil does not exist ก็คือไม่มีหรอกเห็นไหมทุกอย่างโอเค แต่ต้องดูก่อนถึงจะเข้าใจว่าโจทย์มันแปลว่า
ผมว่าถ้าชื่อเรื่อง spoil ขนาดนี้มันก็ต้องลองดูครับว่ามันจะ does not exist จริงหรือเปล่านะมาพูดถึงเรื่องธรรมชาติในมุมมองพี่สิงห์คิดว่าตัวธรรมชาติเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าในฐานะที่เป็น environmentalist เนาะธรรมชาติเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
คือมันจะมีการเข้าหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายแบบเหมือนกันนะฮะก็ในแบบนักอนุรักษ์ผมนี่ไม่ได้ยุ่งเลยก็คือเช่นอนุรักษ์พันธุ์ช้างอนุรักษ์เสืออนุรักษ์อะไรเงี้ย ผมยุ่งในสองมิติคือหนึ่งมิติเชิงโครงสร้างคือการมองเรื่องคาร์บอนเป็นตัวเลขการมองเรื่องพื้นที่ป่าเป็นตัวเลขแล้วดูว่าต้องแก้กฎหมายตรงไหนแก้สมการเศรษฐศาสตร์อย่างไรเพื่อให้ทุกอย่างมันสมดุล และไปต่อได้โดยที่โลกไม่ถึง limit ของมัน ซึ่งมันไม่ใช่การ ไป ปลูกต้นไม้กันไม่ใช่การ ไปแบบว่าเก็บขยะชายหาดแต่มันคือการดูโครงสร้างดูว่ามันต้องแก้ตรงไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะครับ แต่ถามเรื่องความยิ่งใหญ่ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีอีกด้านนึงซึ่งผมได้สัมผัสคือในฐานะนักเดินทาง เพราะผมก็เดินทางไปถ่ายทำ หลายพื้นที่ทั่วโลกมากแล้ว นะครับแล้วก็โอ้โหมันไม่มีอะไรที่อธิบายความรู้สึกเวลาคุณเห็นทะเลทรายซาฮาราหรือว่าเดินอยู่ในป่าอเมซอนยืนอยู่กลางธารน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือจนกระทั่ง ปีที่แล้วล่าสุดคือผมมีโอกาสนั่งดูทอร์นาโดกำลังก่อตัว ที่อเมริกาจนกระทั่งมันเป็นงวงแล้วก็ควงมาแตะพื้น ประมาณ300 เมตรตรงหน้าเนี่ย นั่นคือ มันไม่มีอะไรที่อธิบายความรู้สึกได้ว่ายกเว้นคำว่าแบบ ไม่มีคำเดียว
มันทั้งน่ากลัวมันทั้งยิ่งใหญ่มันมีไปหมดทุกอย่างเลยนะพี่เนาะได้พูดออก
มันยิ่งใหญ่ไอ้น่ากลัวนี่ก็ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้น รู้สึกภาษาอังกฤษก็เรียก in awe ก็คือแบบอ้าปากค้างแล้วก็ มันอธิบายไม่ถูก ไร้คำพูด ซึ่งมันก็มีแค่ไม่กี่อย่างในชีวิตที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นได้ แล้วใน moment เหล่านั้นเนี่ยมันก็ตัวเราเองก็หายไปกับทุกอย่างที่รอบตัวเราอีกที
ครับซึ่งผมก็มองว่าช่วงหลังๆเนี่ยพอมนุษย์เริ่มมีพวกเทคโนโลยีเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะมีความที่แบบอยากจะเอาชนะธรรมชาติด้วยอย่างเงี้ยพี่คิดเห็นยังไงกับมุมมองนี้ครับ
ย่อมมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอยากเอาชนะธรรมชาติ นะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นแนว CEO เป็นแนว innovator ทั้งหลาย ก็คนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อใน digital utopia คือคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเทคโนโลยีที่เหมาะสมจะโผล่มาเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาพูดเรื่องรถอะไรหรอกเดี๋ยวสักพักแล้วก็ หาวิธีผลิตพลังงานใหม่ได้เองเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นแต่ตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้มันเกิดนะแต่เขาเชื่อว่าโลกจะหมุนไปถึงจุดที่มันเกิดสิ่งนั้นได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีคนที่มองเหมือนคุณเจอรี่คือ หรือไม่อาจจะไม่ใช่มุมมองคุณก็ได้นะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ยกมาคือว่า โหเลวร้ายว่ะเทคโนโลยี ทำไมมนุษย์มันหลงตัวเองขนาดนี้แล้วก็ปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็กลับไปสู่รากเหง้าของเดิม ซึ่งก็มีแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเลือก แต่คำตอบจริงๆทั้งหมดมันก็มีทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน มีตั้งแต่สเปกตรัมซ้ายสุดยันขวาสุด แล้วมันก็คงจะมีทุกสเปกตรัมต่อไปเรื่อยๆแต่ปัญหาคือทำยังไงให้มันกลับไปทำเดิมคือ balance แค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ว่าเราจะชอบความคิดแบบไหนเนี่ย ตอนนี้โลกมันถึงจุดที่ มีโจทย์ซึ่งมนุษย์ใน generation อื่นไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็คือเราไม่เคยเจอ limit ของดาวเคราะห์ดวงนี้มาก่อน ที่ระบบนิเวศจะถึง limit ของมัน
ครับ
ย้อนกลับไป100 ปี200 ปีก่อนมนุษย์ไม่เคยเจอสิ่งนี้ เราเป็นมนุษย์ generation แรกที่เจอกับโจทย์นี้ แล้วเราก็ยังไม่รู้วิธีดีลกับมันอย่างได้ผลเท่าไหร่ นะครับ
มันน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าในช่วง ในพูด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเร่งทุกอย่างหมดเลยมันแบบ unprecedented อะถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษคือมันไม่เคยมีอะไรที่มันเร่ง วงจรหรือว่า vicious cycle เนี่ยให้มันเร็วขึ้นได้ขนาดนี้มาก่อน ซึ่งผมว่าหนังช่วงหลังๆก็พูดถึงเรื่องประเด็นธรรมชาติเยอะขึ้นนะฮะไอ้หนังภัยพิบัติก็จะเอามาเล่นตลกไปเลยว่าหนังธรรมชาติแบบสึนามิอะไรแต่ว่ามันก็มีหนังประเภทอย่างเงี้ยฮะหนังที่เขาใคร่ครวญใคร่คิดเนี่ยกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นประเทศที่อย่างที่พี่บอกว่าอาจจะมีพื้นฐานทางด้านสังคม privilege บางอย่างที่แบบว่าเขาถูกสอนมาอย่างดีมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าเอ๊ะ แล้วการที่ตัว environmental มันจะส่งต่อไปถึงผู้คนได้จริงๆเนี่ยมันมีแบบเรื่อง awareness เนี่ยมันส่งไปทางไหนได้บ้างที่แล้วพี่คิดว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงได้บ้าง
เออ
ถามเยอะแล้วถามยาวด้วย
แต่มันเป็นสิ่งที่ทำทุกวันไงเราก็ยัง crack ไม่ออกไง แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย มันมีโจทย์คือการส่งให้ผู้คน ต้องทำไหมก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับแต่อีกโจทย์นึงคือไม่ต้องส่งให้ผู้คนหรอกแก้กฎหมายเลย แล้วเดี๋ยวก็ต้องทำตามกันเอง
ใช่ไหม
แก้ไปเลย ซึ่งถ้ากติกามันเกิดขึ้นแล้ว อาจจะบ่นนิดบ่นหน่อยกัน แล้วสุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดี ถ้าผมให้คนในห้องนี้เลือกจะไม่รับหลอด อาจจะมีสัก10 คน20 คน ถ้าผมบอกว่าหลอดราคา50 บาท ไม่มีใครรับแน่นอน เนี่ยฮะก็เป็นตัวอย่างว่าเราไม่ต้องไปแก้ปัญหาที่จิตสำนึกเสมอไปก็ได้
ออกกฎไปเลย
แล้วหลายอย่างที่เราทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ทุกวันเนี่ย อย่างเช่น basic สุดคืออย่าฆ่ากัน อย่าขโมยของเนี้ยก็เพราะมีกฎหมาย อันนั้นก็คือโจทย์ที่สำคัญเราตั้งสังคม ถ้าเราสามารถขโมยกันหรือฆ่ากันได้อย่าง เต็มที่มันก็ไม่มีระบบทุนนิยมเกิดขึ้นไม่มีระบบเศรษฐกิจเกิดขึ้นการค้าก็ไม่สามารถไปต่อได้นั่นคือโจทย์ในการตั้งสังคมในตอนนั้น แต่ว่าโจทย์ในตอนนี้คือเราตั้งสังคมมาจนเติบโตถึงจุดหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันจะไปฮิตกับ limit ที่เป็นเพดาน เพราะฉะนั้นความจำเป็นมันก็ต่างจากเดิม นะครับ แล้วก็นอกจากความจำเป็นในเชิงข้อห้ามต่างๆก็ต้องมาดูเรื่องความแฟร์ ประเทศที่ปล่อยคาร์บอนเยอะ กับมีเงินเยอะเตรียมรับภัยพิบัติได้มากกว่าประเทศที่ปล่อยคาร์บอนจิ๋วเดียวแต่ว่าอาจจะจมทะเลก่อนตรงนี้ ในระดับนานาชาติก็มีว่าต้องดูดเงินจากประเทศที่ปล่อยคาร์บอนเยอะมาช่วยสนับสนุนประเทศที่ปล่อยคาร์บอนน้อยเป็นต้นอะไรเงี้ยทุกอย่างคำตอบอยู่ที่การสร้างกติกาและระบบ เรื่องจิตสำนึกเป็นเรื่องที่เกิดก็ดีไม่เกิดก็ไม่เป็นไร นี่คือมุมมองผมนะ แต่ว่าในฐานะคนทำหนังในฐานะคนเป็น content creator มาก่อนเราไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องโครงสร้างเรายุ่งแค่กับเรื่องการเปลี่ยนจิตสำนึกและการเล่าเรื่อง ซึ่งบางทีไม่ต้องเน้นการอย่างที่ผมบอกไม่ต้องเน้นการเลคเชอร์การ พยายามสั่งสอนมากก็ได้แค่ให้คนดูรู้สึกแล้วเดี๋ยวเขาอยากทำอะไรทำเอง ซึ่งผมคิดว่าหนังญี่ปุ่นมักจะมีวิธีการเล่าเรื่องที่มัน subtle มันเนียนๆแล้วก็เงียบๆให้ดูแล้วพินิจพิจารณาเองซึ่งผมว่า ก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับคือกลับมาที่ตัวหนังแล้วกัน คือผมลืมเล่าตัวพล็อตไปว่ามันเกี่ยวกับตัวรัฐบาลยังไง คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นคือ มันอยู่ในชนบทที่อยู่บนภูเขาอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ คือชาวบ้านก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขธรรมชาติก็อยู่ของเขาไปกวางเดินไป แต่วันหนึ่งจู่ๆก็มีบริษัทหนึ่ง เข้ามาสัมปทานแล้วบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ฉันอยากทำเป็น glamping space แล้วเพื่อ boost เศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจการท่องเที่ยวช่วงหลังโควิด
ฟังดูเหมือนงานที่ประชุมเมื่อเช้า มึงมีแต่เรื่องอย่างนี้
boost การท่องเที่ยวมันคุ้นๆไหมครับก็เลยแบบว่าตัวชาวบ้านเนี่ยมีพ่อลูกใช่ไหมครับมีทาคุมิกับฮานะแล้วก็มีชาวบ้านมากมายก็เข้าไปบอกเฮ้ยไม่ได้นะ
spoil ทั้งเรื่องเลยเนาะ
ยังมีอีกหนังของฮามากุจิเขามีอีกเยอะพี่แต่ผมบอกเลยว่าแค่พล็อตเนี่ยมันเด็ดดวงแล้วมันเข้ากับประเทศเรามากแล้วนะครับคือมันไม่ได้เป็นประเทศเราเดียวมันเป็นทั่วโลกแหละผมว่าประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยไปด้วยกันมาก่อนเลยพี่นะเอาดูธุรกิจโรงแรมก็ได้ถ้าเราไปเที่ยวโรงแรมเกิดเวสอะไร มากมาย มากๆอะไรเงี้ยคือมันก็มาที่ตัวหนังว่าแบบต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่าอะไรต้องมาดูกันครับในส่วนตัวที่พี่สิงห์ได้ดูตัวอย่างมาแล้วพี่คิดว่า Evil does not exist เนี่ยมันเป็นหนังแนวไหน
พูดตรงๆนะเป็นตัวอย่างที่ไม่บอกลาเลยนะมันเงียบฉี่แล้วก็พูดประมาณ5ประโยคแล้วก็จบแล้วนะฮะผมนั่งดูไป2รอบจะพูดอะไรกับตัวอย่างนี้
พอมันพี่ subtle subtle เกินนะบางที
ก็เลยนะครับความเป็นหนังญี่ปุ่นบางทีเราก็จะมีความเงียบฉี่แล้วก็ให้เราพินิจพิจารณาซึ่งบางครั้งผมก็ get นะบางครั้งผมก็ยอมรับ เหมือนแบบจิบลีอย่างเงี้ยหลายคนกรี๊ดกันชอบมากผมก็ยอมรับว่าหลายเรื่องผมก็ดูแล้วผมก็งงชิบหายเลยว่าอะไรวะ ครับ
เราตรงไปตรงมา
ไม่ชาญฉลาดในการดูหนังลึกขนาดนั้น
ครับเรียกว่ามีแบบ taste ของเขานะบ้านเมืองเขาแบบเสียงดังมาเยอะแล้วฮะแล้วก็ขอแบบทำหนังเงียบๆนิดนึงคนเยอะพี่ต้องทำให้เงียบแบบ
ญี่ปุ่นนี่ก็แปลกเป็นประเทศที่เจริญด้านอุตสาหกรรมเป็นที่แล้วถ้าเข้าไปเมืองใหญ่โตเกียวเสียงกระทึกคึกโครมมีไฟแสงสีมากมายแต่พอออกชนบท
เงียบเงียบเงียบ
หรือแม้กระทั่งในย่านที่อยู่อาศัยที่อยู่ในโตเกียวเงียบเงียบมากคือเขาสุดสุดทุกทางแล้วก็ผมเคยไปถ่ายที่ญี่ปุ่นก็ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเขามีอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยว่าอันนี้อย่าโพสนะอาจจะผิดก็ได้แต่ว่าลองไป search ดูว่า เขากำหนดให้มีพื้นที่ป่า 70% ของประเทศอยู่ที่ 70% หรือเปล่านะฮะ นั่นแหละครับก็คือเป็นประเทศที่สุดด้านอุตสาหกรรมสุดด้านเทคโนโลยีแต่ว่าเขาไม่เคยเสียรากเหง้าที่เขามีกับธรรมชาติก่อนหรือกับ วัฒนธรรม tradition ของเขาด้วยซึ่งความเงียบและการได้อยู่กับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่เลยของความเป็นญี่ปุ่นในแบบดั้งเดิม
ผมว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นเขาใส่ใจเรื่องธรรมชาติมากๆนี่แหละเนาะเขาเลยมีวัฒนธรรมต่างๆที่หมุนเวียนรอบกับธรรมชาติเรื่องเซนเรื่องการ ชงชาอะไรบางอย่างคือทุกอย่าง relate กับธรรมชาติไปหมดผมเลยรู้สึกว่าถ้าคนจะเล่าเรื่องธรรมชาติเรื่องอะไรเนี่ยต้องเป็นคนญี่ปุ่นเนาะมันถึงจะแบบอินได้มากกว่า
ก็น่าสนใจคือคนญี่ปุ่นเล่าเราก็อยากดูว่าเป็นยังไง คนไทยเล่าเราก็อยากดูว่าเป็นยังไง ถ้า คนอเมริกาเล่าอย่างล่าสุดได้ดูอควาแมนภาค2
ครับ
ใช่พูดเรื่อง climate change เลยนะแต่ว่าจะแบบให้มีตัวร้ายมาปล่อยแก๊สเรือนกระจกไปอะไรก็เป็นสไตล์อเมริกาแต่ว่าก็บอกเรื่อง climate change เหมือนกัน
ใช่
นะ
ก็มี way ในการเล่าของเขาเนาะญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้นะเป็นแบบ ริวสุเกะฮามากุจินะที่เป็นผู้กำกับที่การันตีด้วยรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมนะครับจาก Drive My Car ซึ่งเรื่องนั้นตราตรึงมากๆ เรื่องนี้ผมก็คาดหวังว่ามันจะตราตรึงไม่แพ้กันนะประเด็นก็ผมว่าพี่น่าจะชอบมากๆนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูครับผมอาจจะรู้เรื่องหรืออาจจะไม่รู้เรื่อง
เข้าทางธรรมชาติหรือเปล่า
ตัดสินอีกทีครับ
ครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็พูดคุยกันไปพอหอมปากหอมคอละเอียดมากๆเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ เรื่องมนุษย์ ธรรมชาติใครกันแน่ที่เป็นตัวปีศาจนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากดูหนังเรื่อง Evil Does Not Exist กันแล้วแหละนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สิงห์มากๆนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้หลังจากที่เข้าสภามาสดๆร้อนๆ
ในรอบที่ห้า
เป็นว่าขอบคุณพี่สิงห์มากนะครับวันนี้
ครับผมครับ